ขุนศรีวิชัยที่จิตใจจดจ่อการถวายตัวของลูกชายให้กับพระราชาจึงได้กราบทูลพระองค์ด้วยความเคารพและยำเกรงขอให้พระราชาโปรดรับขุนช้างเป็นทหารในพระราชสำนักท่านอธิบายถึงความโชคดีที่ขุนช้างได้รับในชีวิตโดยชี้ให้เห็นถึงทรัพย์สินสมบัติมากมายและความเจริญของบ้านเมืองที่ท่านได้สะสมทั้งวัวควายและม้าช้างที่แสดงถึงความมั่งคั่งของครอบครัวแม้จะเป็นเด็กเล็กแต่ท่านยังยืนยันว่าขุนช้างมีศักยภาพที่เหมาะสมจะเติบโตเป็นคนที่มีคุณค่าในอนาคตพระองค์ทรงรับฟังคำทูลของขุนศรีวิชัยด้วยพระกรุณาและพระราชทานคำตอบที่ทำให้ทุกคนโล่งใจแม้พระราชาทรงเห็นขุนช้างยังเป็นเด็กเล็กไม่สามารถรับตำแหน่งในขณะนั้นได้แต่พระองค์ก็ตอบรับด้วยพระราชกรุณาโดยให้ขุนศรีวิชัยเลี้ยงดูขุนช้างต่อไปจนกว่าจะเติบโตและพร้อมรับตำแหน่งในพระราชสำนักตามสมควรพระองค์ยังทรงมีพระราชปฏิบัติในการให้ของพระราชทานต่างๆอาทิเช่นเสื้อผ้าและของขวัญเพื่อให้ครอบครัวขุนศรีวิชัยถึงความโปรดปรานและพระกรุณาของพระองค์การถวายตัวของขุนช้างหลังจากที่ขุนศรีวิชัยทูลคำขอแล้วพระองค์ได้มอบพระราชกรุณาให้ขุนช้างและครอบครัวอย่างเต็มที่ทั้งนี้ขุนศรีวิชัยและขุนช้างได้กราบขอพระทัยพระราชาด้วยความเคารพและเชื่อมั่นในพระกรุณาของพระองค์และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของชะตากรรมที่จะพาขุนช้างและขุนแผนไปสู่เรื่องราวรักหลงเล่ห์กลและการต่อสู้เพื่อหัวใจนางพิมพ์อยากรู้ว่าเมื่อพายแก้วได้พบพิมพิลาไลยครั้งแรกจะเป็นยังไงและขุนช้างจะงัดมารยาทอะไรมาแย่งรัก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปขุนช้างขุนแผนตำนานรักอมตะจากวรรณคดีไทยแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ